ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับเพื่อที่จะไปจอดรถชั้นใต้ดินนะครับของสถานีกลางบางซื่อนะครับเพื่อที่จะไปจอดรถไว้แล้วก็นั่งรถไฟผมจะพาท่านผู้ชมไปทางด้าน เส้นทางถนนวิภาวดี จากรังสิตมานะครับแต่ว่าผมจะออกจาก ที่พักนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกับแถวหลักสี่นี้นะครับ ไปตามถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็ไปถึง ห้าแยก ลาดพร้าวนะครับเสร็จแล้วเราก็จะผ่าน จตุจักรนะครับ เข้าถนนกำแพงเพชร เพื่อที่จะ เข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับเดี๋ยว ตามเส้นทางไปเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เส้นทางที่ออกมานะครับตอนนี้ ด้านหน้านั้นก็เป็นทางลงของสถานี รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ที่เป็น สถานีหลักสี่นะครับ นี่ครับตรงบริเวณด้านหน้านี้ ถนนด้านหน้านะครับเลี้ยวซ้ายนั้นเข้าถนนไปทางรามอินทรานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเส้นกลางของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับรถก็ไม่ เยอะนะครับ ตอนนี้ที่เห็นรถ ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนนั้นตอนนี้เวลา 4:40 น.นะครับ ครับคลิปเส้นทางที่จะไปสถานีกลางบางซื่อนะครับผมได้ทำไว้2เส้นทางแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นเส้นทางที่3นะครับที่ผมจะพาไปผ่าน 5แยกลาดพร้าวนะครับ ผ่าน จตุจักรนะครับสถานี หมอชิด1นะครับ ผ่านตรง รถไฟฟ้า BTS เดี๋ยวเข้าถนนกำแพงเพชรนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง5แยกลาดพร้าวแล้วนะครับ เพราะนั้นเราขับเลนนี้เราก็ต้องชิดซ้ายไว้ เพื่อที่ จะขึ้นสะพาน ข้าม5แยกลาดพร้าวนี้นะครับเพื่อที่จะไป ถนนพหลโยธินนะครับ บริเวณนี้ตอนนี้ก็โหคอนโดขึ้น โหเยอะแยะเลยนะครับ หลายอาคารเหมือนกัน เลนขวาในสำหรับยูเทิร์นกลับนะครับ เราต้อง ตรงไปขึ้น เส้นทางที่เขาบอกว่าไปสะพานควายนี้นะครับ ถ้าเข้าช่องซ้ายนะครับไปดินแดง ช่องขวานี่ไปสะพานควาย ถนนแถวดินแดงนี้ตอนนี้ก็ตึกสูงโอ้โหหลายอาคารเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันไม่เหมือนสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ คนละเรื่องกันเลย นี่ครับแล้วเราดูป้ายนะครับป้ายทางด้าน ซ้ายมือนะสะพานควายนะครับแต่ว่าด้านขวานั้น ถนนกำแพงเพชรนะครับเราก็จะเข้าเลน ขวาสุดเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าถนนกำแพงเพชร ตอนนี้ก็ผ่าน ตึกอาคารธนาคารทหารไทยนะครับสำนักงานใหญ่ ด้านหน้าก็เป็นสถานี รถไฟฟ้า BTS นะครับ ด้านขวามือก็เป็นสวนจตุจักร นี่ครับซ้ายมือสถานี รถไฟฟ้า BTS นะครับ ตรงนี้เป็นสถานีขึ้นรถไฟฟ้า BTS สถานีหมอชิด อันนี้เราก็ขึ้นสะพานเลยนะครับขับรถขึ้นสะพาน ไปตาม สะพานนี้เลยนะครับ อยู่ด้านล่างด้านขวานั้นก็เป็นหมอชิดนะครับ เป็นตลาด จตุจักรก็พอที่จะมองเห็น ทางด้านขวามือนะครับที่เป็นอาคารของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ผมว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับที่จะเดินทางมาที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ถนนเส้นวิภาวดีรังสิตนี่ผมว่าก็สะดวกดีเหมือนกันนะ ที่ผมทำคลิปไว้2คลิปนั้นไปคนละเส้นทางนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งเข้าถนนกำแพงเพชร2นะครับอีกเส้นทางหนึ่งผมไปทางประชาชื่น นี่ครับเราจะเห็นอยู่ด้านขวามือนะครับสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวเข้าสถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ ด้านหน้า เส้นทางนี้ก็ขับรถมาสะดวกผมว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชม ลงไปชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะไปจอดรถตรงนี้ เลน ขวานี่เขาให้ยูเทิร์น ห้ามกลับรถตั้งแต่6ล้อขึ้นไปรถประจำทางรถบัสไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ เลี้ยวขวาได้เลย สถานีกลางบางซื่อนะครับก็เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน กลางนะครับที่อยู่ตรงบริเวณนี้ ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับมันก็มาฉีดวัคซีนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มาฉีดวัคซีนเข็ม1แอสตราเข็ม2ไฟเซอร์ก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ นี่ครับด้าน หน้าของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็จะมีรถบัสนะครับวิ่งผ่านมา ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ส่วนที่จอดรถนะครับขับรถไปด้านหน้า ครับตอนนี้เราก็ผ่านด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ที่จอดรถ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่เขาให้เรายูเทิร์น แต่ว่าถ้าเราจะตรงไปนะครับไปที่จอดรถ ชั้นใต้ดินนะครับ ตรงนี้ก็ลงได้นะครับนี่ครับด้านหน้านี้ นี่ตรงนี้นะครับไปที่จอดรถโดยที่เราไม่ต้องไปไกลเลยนะครับ นี่ครับเข้าช่องนี้ลงไปที่จอดรถชั้นใต้ดินได้เลยนะครับ ลงชั้นใต้ดินไปที่จอดรถได้เลยนะครับ อุ้ย โอ้โหมัน แผ่นเหล็กที่วางไว้ ที่เป็นช่องนะระบายน้ำนะครับ หายไปช่องหนึ่งก็ทำให้รถสะดุดหน่อย นี่ครับมาเส้นนี้ ก็เข้าที่จอดรถได้เลยนะครับ เราไปตาม เส้นทางที่เขา กำหนดไว้ให้นะครับก็มีที่จอดรถหลายๆจุดเลย อันนี้จอดใกล้ๆตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปฉีดวัคซีนได้อย่างสบายเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ A B C นี่อยู่ใกล้ๆทางที่จะ ขึ้นไปฉีดวัคซีนนะครับ แต่ถ้าเป็น S T นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ใกล้ที่จะออกไปด้านหลังนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นช่องที่จอดรถคนพิการก็หลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับ แถวที่ B15 B15 ที่เป็นสีฟ้านี้นะครับเป็นช่องจอดรถของคนพิการนะครับ 15 16 17 18 B ทางออกถนนกำแพงเพชร1นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้เราลงทางด้านนู้นนะครับ ลงไปที่จอดรถแล้วก็เราก็ เวลาออกมาเราก็มาออกเส้นนี้ทะลุผ่านเส้นนี้ไปที่ถนนกำแพงเพชร ได้เลยนะครับ ผ่านสถานีกลางบางซื่อ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพาท่านผู้ชมมา ชมเส้นทางนะครับ ที่จะจอดรถชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ในครั้งนี้ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ